ตอนแรกก็ไม่ได้ไม่ได้สนใจมากครับ
ครับ
จนกระทั่งวันหนึ่งได้เห็นทางเพจอีเต้ยอีจันดูบ่อยๆเข้าก็เลยรู้สึกว่าเราอยากรู้ว่าแม่แท้ๆเราเป็นคนยังไง
โอเค
ด้วยแม่ด้วยครับก็เลยอยากจะตามหาด้วย
ด้วยแม่เป็นอะไร
ด้วยแม่นาครับ
อ๋อ
เพราะว่าแม่นาแกเปิดกว้างครับไม่ได้ปิดกั้นทุกคำพูดแกตามหาเลยไม่เป็นไรแม่ไม่เป็นไรเจอแล้วจะรักแม่ไม่รักแม่แม่ไม่เป็นไรแต่แม่รักลูก
อ๋อ
ด้วยคำพูดของแกด้วยครับ
เขาบอกแบบนี้
ใช่ครับ
ไม่แปลกใจ ไม่แปลกใจผลผลิตของเขาเนาะ
ในคำที่อยากตามหาของผมก็คือผมมีความสุขอยู่แล้ว
อา ๆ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 
ในชีวิตปัจจุบันคือมีความสุขแต่ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเขามีความสุขไหมในชีวิตปัจจุบันของเขาเขาเป็นยังไงชีวิตเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับลำบากไหมหรือว่าเขาแฮปปี้ดีมีความสุขดีครับแล้วก็อยากจะขอบคุณด้วยครับว่าวันที่เขาไม่พร้อมเขายังไม่ได้ทำร้ายชีวิตเด็กคนหนึ่งที่เขาไม่พร้อมที่จะเลี้ยงที่ยังแบบส่งต่อให้แม่บุญธรรมได้เลี้ยงเติบโตมาในชีวิตที่ดีขึ้นอย่างเงี้ยครับก็ประมาณยี่สิบสองยี่สิบสองยี่สิบสามก็แม่นาก็เริ่มพูดอีกครับว่า
เริ่ม
ลองตามหาดูไหม
อ๋อ
อ่าครับผมช่วงยี่สิบสองยี่สิบสามก็เริ่มตามหามาแล้วครั้งหนึ่ง
อ๋อ เริ่มแล้ว
เริ่มแล้วครับก็
เริ่มยังไง เล่าให้
ก็คือทางแม่เขาก็จะพอมีมีความทรงจำที่แบบว่ามาจากไหนไปรับเรามาจากตรงไหนอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับให้ทางเพื่อนแฟนช่วยในการเช็คทะเบียนราษฎร์อะไรอย่างเงี้ยตามชื่ออะไรอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ
ซึ่งมันไม่ขึ้นมันก็เลยแบบเหมือนผมก็ทำสุดทางได้แค่นั้น
อ๋อ
ก็เลยต้องหยุด
อันนี้พี่มีข้อมูลนี้ไม่ใช่ข้อมูลชื่อแม่หรือชื่อพ่อจากในใบเกิด แต่เป็น
ใช่ครับ เป็นข้อมูลจากทางแม่นาครับ
บอกเล่าให้ฟัง
ใช่ครับ
ความจำของแม่นาเท่านั้น
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วพอเช็คแล้วไม่ขึ้นแล้วยังไงต่อ
ก็เลยหยุดไปครับเพราะว่าเพราะว่าคงแบบว่าถ้าวันหนึ่งเจอก็คงเจอที่คุยกับแม่นาครับ
อืมอืม
ก็เลยหยุดไป
ขออนุญาตถามนะ
ครับ
เรามีตะขิดตะขวงใจไหมว่าทำไมเอ๊ะแม่นาถึง พูดบ่อยจังว่าให้เราตามหาแม่นาไม่รักเราหรือเปล่าอยากผลักไสไล่ส่งเราหรือเปล่ามีมุมนี้ไหม
ไม่เลยครับ
หรอ
ไม่เคยเลยครับเพราะว่าเหตุผลของแม่นาก็คืออยากให้เรามีพี่มีน้องเพิ่มขึ้นเพราะว่าเราตัวคนเดียวและ
อ๋อแม่นาก็ แม่นาก็ชัดเจนในเหตุผล
ใช่ครับ
อือฮึ
แม่จะพูดอย่างนี้มาตลอดครับ เพื่อแบบแม่เป็นไรไปขึ้นมาเราตัวคนเดียวไม่มีพี่มีน้องนะเผื่อมีพี่มีน้องเจอแม่แท้ๆก็ยังดีครับ
อืม อืมอืมอืมมันไม่ใช่ปมเป็นปมไหมไม่ไม่ใช่ปมในใจอ่าฮะ
ไม่ใช่ครับ ไม่เป็นครับ ใช่ครับ
แต่ก็อยากตามหา เพื่อที่จะรู้ความเป็นอยู่ของเขา
ใช่ครับ
อืม
อยากรู้ว่าเขา มีความสุขดีไหมอยู่ดีกินดีหรือเปล่าหรือถ้ามันไม่ดีอะไรที่ช่วยได้ผมก็จะช่วยครับ
เพราะตลอด สามสิบสาม ปีที่ผ่านมาไม่เคยรู้สึกขาด แต่หากในวันข้างหน้ามีโอกาส ก็อยากจะขอทำความรู้จักกับผู้หญิงที่ชื่อว่าแม่แท้ๆบ้างสักครั้งหนึ่งในชีวิต